ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายค่ะ ก็จะมีแดดออก มีแสงแดด พามาฟังเสียงนกน้อยร้องนิดหน่อย แล้วก็ มาดูป่าละเมาะใกล้ๆ มีความสวยงามให้เราค่ะ เก็บภาพของป่าเล็กๆมาฝาก เสียงนกน้อยอยู่บนต้นไม้นะคะ พากันมาหลายตัว มีเสียงกาด้วยค่ะ รอบล้อมด้วยป่าเล็กๆค่ะ เสียงนกก็เป็นธรรมชาติค่ะ เสียงนก บางทีก็เป็นเสียงกานะคะ ป่าเล็กๆข้างบ้านค่ะ แต่ก็ยังเป็นป่าอยู่ เก็บภาพธรรมชาติมาฝากนะคะ ธรรมชาติข้างบ้านค่ะ ยังเป็นป่าให้เราได้ดูได้ชมเสียงนกนี่ชอบชอบค่ะ เสียงนกร้อง เสียงจิ้งหรีด เสียงนกเนี่ยจะชอบ เสียงนกร้องค่ะ จ้า